ครบครับผม ไปดูนะครับ ไปดูนะครับเพื่อนๆโอ้โห ครับวันนี้มาทำ
เห็นไหม
ส้มตำนะครับ อันนี้ได้รับเกียรติจากน้องหยาดทิพย์ราชปานนะครับมาร่วมออกกล้องด้วย โอเคเดี๋ยวไปลองดูอุปกรณ์กันเลยนะครับเกียรติจาก น้องแอมนะครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคคนสวยมาก โอเคไปเริ่ม
ส้มตำครกแรกในชีวิตค่ะ
โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ
เริ่มต้นจาก กระเทียม หนึ่งหยิบมือจ้าใส่ลงไป
เตรียมมือจ้าโอเค ตำเลยครับ
ทุบให้พอบุบๆตามด้วยพริกพอประมาณสัก4 เม็ด
พริก4 เม็ดครับผม ต่อไปเรา หั่น มะเขือเทศนะครับ
มะเขือเทศ มะเขือ
มะเขือ เป็นมุมกล้องครับ ให้เห็นหน้านางแบบ โอเค
ปรุงรส
ปรุงรส อันนี้เป็นผงนัว
ผงวิเศษ
เราจะไม่ใส่เยอะผงพิเศษใส่นิด
นิดหน่อย
หน่อย
น้ำกระเทียมดองค่ะ
น้ำเทียมดองครับ
นิดนึงค่ะ
ไม่บอกก็รู้ว่าต้องอร่อยแน่ๆ
ใช่ต้องอร่อยมากๆน้ำตาลนิดหน่อย
ใส่เป็นน้ำตาลครับน้ำตาลนิดหน่อย เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับจากธรรมชาติ
อะไรต่อนะ
โอเค นี่แล้วก็ใส่พระเอกเลยครับ มะนาวแล้วก็มะละกอเลยครับ จริงไม่ต้องให้บอกครับแต่ว่านางแบบยัง
มะนาว
ทำครั้งแรกมะนาว
บีบไหม
ใส่ไปหมดเลยอ่ะ หมดทั้งลูกเลย พี่ว่ามันจะดูน่ากินสีสันนะสีสัน นะครับใส่ไข่
มะละกอแล้วจ้า
โอเคมาก่อนเลยจ้า จัดไปครับ โอเค พระเอกของเราครับ ปลาร้า
น้ำปลาร้าต้มสุก
เป็นคาน้ำมัน
ใส่ลงไป
ใส่ไปเลยครับ
เพิ่มความนัว
มันต้องน่ากินมากแน่ๆ
เสร็จเรียบร้อยพร้อมจัดลงจาน
โอเค ตอบสนอง
ถึงขั้นตอนการจัดใส่จานแล้วค่ะ
โอเค สีสันมันน่ากินนะครับ เรารอตรงนี้เลย ตำโคกคือเหมือนรถดำมันเท ตำโคกครับผม ไปดูนะครับ ไปดูนะครับเพื่อนๆโอ้โห
นิดเดียว
มันน่ากินมากเลยครับ ใส่ปลาร้ายัง
ใส่แล้วค่ะ
โอเค เดี๋ยวเราจะให้ แขกกิติมศักดิ์มาชิมครับ มาชิม ฝีมือน้องหน่อย
อ้าว
โอเค
เนี่ยเหมือนคนอธิบาย
เดี๋ยวให้ อ๋อ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลยครับ <laughs> กินแล้วไม่อ้วนนะครับเพราะว่าบ้วนทิ้ง <laughs> อ๋อ
เฮ้ย
กินได้ใช่ไหม
หนูลืมใส่น้ำตาลไม่ใช่หนูลืมใส่
มีคนเม้นบอกน่ากินกว่าส้มตำก็คนทำเนี่ยนะครับโอเค
ได้ใช่ไหม
ไป เป็นไงคุณ อร่อยคุณ อร่อยแบบยูทูบเบอร์นะ แบบยูทูบเบอร์
สี่
รสชาติเป็นไงคะ อูมามิ
ส้มตำครกแรก
โอ้โหขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้สองสาวมาร่วมคลิปกับช่อง juyluy juyline นะครับ หวังว่ายอดวิวคงขึ้นมาบ้าง จาก15เป็น20คนดู โอเคงั้นเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับเดี๋ยวจะกินให้หมดไปพร้อมๆกันขอบคุณน้องมากนะครับสวัสดีครับ โอเคปิดแล้ว
รสชาติเป็นไง ตัวน้ำตาลหัวหวาน
นี่เป็นหนังสือนี้หน่อยอย่าให้ดับนะกดไว้นะ เดี๋ยวพี่กดไว้
มันหวานอ่ะ
ใช่ไหมหวานไหม
หวานนะเองถ่าย
สุดยอด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลิปหน้ามาแก้ตัวใหม่แต่นี่น่าจะอร่อย
แครอทด้วยแหละ
มันดีนะแต่ว่ามัน
แครอทใช่มันหวานแครอทดีมันต้องดี
กลมกล่อมแต่มันหวานไป
เฮ้ย
เพราะเราชอบกินเปรี้ยว
ครกแรกอ่ะถือว่าไม่แย่นะ
มัน
เฮ้ยนะเริ่มดีแต่ว่า
ได้อยู่แต่ว่ามันหวานไป
ถ้ามีกุ้งแห้งนะกุ้งแห้งแล้วก็ ปูขนมจีนนะ